แห้งนะบ่ โอ้เทพื้นเรียบร้อยเนาะ เอามาเมื่อนั้นยังบ่ทันเทเนาะน้อง อืม เทพื้นได้พี่น้อง โอ้ลมเนาะ โอ้เฮ็ดเป็นอีกบ่แม่น้องอ้อมก็ได้ โอ้ตัว พ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนก็มาพบมาพ้อกับบ่จิตคือเก่าอีกเช่นเคยเด้อเนาะพ่อพี่น้อง ตอนนี้เด้อเนาะหาลมๆในพี่น้องเอ้ยตอนนี้ทางบ่จิตเองเนาะอ่ามาหาทางครอบครัว อ่าพุ่นพี่น้องเอ้ยอ่าคือทางพ่อห้างเนาะห้างเลี้ยงเดี่ยวพี่น้องเอ้ย ก็เป็น อ่าเส้นทางเดียวกันกับบ้านของน้องแต่เพิ่นเนาะก็ได้ถือเอาโอกาสนี้พี่น้องอ่าเข้าไปอัปเดตบ้านของอ่าน้องแต่ให้ครับพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ กะตอนนี้กะคือสีใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยอ่าใกล้สำเร็จแล้วเด้อเนาะเบิ่งนี่ก็ได้ ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อืมดมเลยเนาะ โดยเอาสบายดีสบายดี ปาโตมาหาเด็กคือหลายแท้นี่ฮะน้องติ๊ก เนาะสบายดีเด้อ นั่นสิได้ได้เฮือนน่ะ สิได้เลยติ ทราบได้บ่น่ะ เออไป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 เบิ่งไปเบิ่ง โอ้ โดยโดยไผชานี่เหรอคนงานบ่นี่เหรอสบายดีเด้อน้องๆเด้อเนาะสบายดีสบายดี
เพิ่นมาตัดอ้อย
โอ้น้องตุ๊กน้องติ๊กเนาะพุ่นน้องตุ๊กได้ซั่น
น้องตุ๊ก
เออ เป็นจังไดนี่โอ้อันนี้บ่น้ำนั่น โอ้ผู้ใดเป็นคนตักมา ใครเป็นคนตักมา
เอาเอาเอารถไถไป
บ่
คน
น้องน้องติ๊กได้ค่ะ
ไป
บ่
คนน้ำ
คนน้ำบ่
ใส่กัน
ยุ่มใช่ยุ่มอยู่หั่นบ่แม่นบ่
บ่ไปเอาอยู่น้องล่องอ้อม
น้องบ่
นี่ ต้องมีหนอง
อืมนี่น้ำหนองแน่นี่เนาะ โอ้
แม่มาชิอยู่อันนี้บ่ไหว้
โอ้ แสดงว่า เพิ่งรู้พี่น้องป้าเด้อทางน้องคนผู้เนาะอ้าวสบายดีน้องสบายดีสบายดี โอ้โดย ทราบเนาะนี่เนาะโบกแม่นบ่ อืมพี่น้อง เร็วเบิดแล้วทางนี้เนาะ หากเฮ็ดมื้อนี้บ่น้องเลยจังเนาะ โอ้ โดยโดยเอ้า <laughs> จังไดนั่นเหรออ้าวสบายดี
สบายดี
โอ้ยเนาะ จะกินนมบ่อืมเอามาหาเด็กคือหลายคนงานคือหลายแท้มื้อนี้บ่เออเอาน้องอ้อมสบายดี
คนงานเวทช่วยเลย
เนาะ เอาสบายดีสบายดีเอ้าแม่น้องอ้อมก็มานำพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งเบิ่งขอขออันนี้ แห้งแล้วบ่ โอ้เทพื้นเรียบร้อยเนาะเอามาเมื่อนั้นยังบ่ทันเทเนาะน้อง อืม เทพื้นแล้วพี่น้อง โอ้ลมเนาะ โอ้เฮ็ดเป็นอีกบ่แม่น้องอ้อมก็ได้ โอ้ โต เคยไปเฮ็ดงานแม่นบ่ เคยเฮ็ดงานบ่หรือจังได เฮ็ดเกี่ยวกับสิ่งนี้แม่นบ่ โอ้ โอ้เนาะพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ด ซอยเนาะ โอ้กลัวฮอดบ่จิตอีกเด้พี่น้องเอ้ยนี่เนาะ <laughs> โอ้เนาะ มื้อนี้อันนี้คือสิแล้วมื้อนี้เนาะหน้านี่เนาะอืม นี่แหละพี่น้องกำลังเนาะอ่ากำลัง โบกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ มีแต่โบกคือเก่านี่แหละเนาะ โบกนี่ช้าพี่น้องใช้เวลาเนาะต้องใช้เวลาพี่น้องเอ้ย เนาะโอ้ อดเอาน้องใกล้สิแล้วแล้ว <laughs> โอ้เนาะเป็นจังไดทาง เอฟ ซี เพิ่นนั่นน่ะเม่นเข้ามาว่าโอ้ยน้องได้คือจ่อยแท้ช่วงนี้ <laughs> บุกบ่ บุกงานหนักเนาะอืม จักกันใดบัดคิดนำอ่าข้าวน้ำซ้ำปลาเนาะอ่า โอ้อดเอาอดเอาปีหน้าก็ได้เป็นเศรษฐีแล้วนี่ <laughs> เป็นเศรษฐีเป็นเฒ่าแก่สวนมันน่ะเด้ปีหน้านี่เนาะ อืมเป็นจังได๋สะอันมันที่ว่าเว้าไว้ตอนที่ว่าเช่าที่เพิ่นน่ะตอน
ยังเลยนะ
ยังบ่
ฝนตกพุ่นเลยนะ
ฝนตกบ่
โดย
อืมอีกอีกประมาณจักเดือนเนาะ
แม่ว่าหาเดือนสามสมมติสัญญา
เดือน
โอ
เดือน้ยังวะ ว่า จะคิดว่าเดือนไหนเดือนสี่ไปเนาะ
โอ้
สี่เดือนหา
แต่ว่าอันนี้งามเนาะบัดนี้เนาะ อันนี้คันว่าฝนตกห่ำคือสิงามกว่านี้แม่นบ่
แม่นแหละ
โอ้ ขอท่าขอท่า มีแต่ว่า คือพ่อแม่พี่น้องเห็นนั่นแหละเนาะพ่อพี่น้องทางน้องเพิ่นก็ได้เวียกเนาะบุกเวียกบุกงานพี่น้องเอ้ย จังใดก็คือเว้าแหละเป็นกำลังใจให้กับน้องเพิ่นแน่พี่น้องเอ้ย <laughs> และก็มีหลายคนเนาะอ่า เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นก็ได้ อ่าแม่นแม่น อ่าน้องได้คือนั่นแท้เนาะอ่าเลี้ยงเมียเลี้ยงน้องว่าจ้ะ <laughs> จักหน่อยก็มีลูกมีบ่ใกล้ใกล้สิมีแล้วบ่
อืมบ่โดนง่ายนะ
ยังบ่ทันคิดมันเนาะเด้อมื้อนี้เนาะเอาพี่น้องจังได๋ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะอ่าต่างว่าหยอกเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก็ นี่แหละอันนี้บ่ได้ขันบ่นี่มันขันบ่ขันอยู่บ่อืมต้องขันเลยเนาะพ่อพี่น้อง อืม อยู่ในบง นี่ โอ้แคนซิล่าก็มีแล้วเนาะมีแต่ว่าเพิ่นโบกเพิ่นสาบแล้วก็คือสิ ติดน้ำดังแม่นบ่อืมเอาอดเอาเนาะก็แหละมีแต่ว่าตักน้ำแม่นบ่
โดย
อืม ตักน้ำให้กับสร้างเพิ่น เพราะว่า มันนอกเลยเนาะทั้งพื้นไผ่กับบ่มีแน่พี่น้องเอ้ย
ให้บ่เปลืองเลย
เออ
เอารถเพิ่นมา
อืม นั่นแหละมื้อนี้ก็พูนไปหาครอบครัวหนึง แต่ก็ อ่ามีโอกาสเนาะอ่าได้เข้ามาหา ก็มาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งได้แต่ว่าทางทีมงานเฮาบ่ได้มาเลยแม่นบ่ อ่าเนื่องจากว่ามีเวียกมีงานแน่พี่น้องเอ้ยอ่าก็เวียกติดเวียกติดงานแน่เนาะ จังไดก็เดี๋ยวทางบ่จิตเองก็มาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง <laughs> อ่ะไปเอาออกนอกพุ่นเนาะ ดุมพี่น้องในช่องนี่เนาะอืม มาเด็กโอ้ลมเนาะปูนอีก โอ้เอามาแล้วแม่นบ่ ทางใดก็อันนี้เนาะ
เอามาในเฮือนแม่น้องอ้อมมาเลย
เออ
สาวบุญหอยให้ไปเอาอยู่พุ่นกับบ่าวเตียง
โอ้
ย่านเพราะว่าย่านมันแข็งเลย
โอ้ เอามาแต่พุ่นก่อนเนาะ โอ้ยไอพี่น้อง
อันนี้ก็เจ็บคอ
เจ็บคอเจ็บคอ
เจ็บไข้
ใช้ผ้าปิดปากนำเนาะ
น้องอีกยังเป็นไข้
เป็นไข้บ่อืม นั่นแหละนั่นแหละ อ่าโตแล้วพี่น้องเอ้ยคักเนาะสร้างเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ยอันนี้ ยังชุ่มๆอยู่บ่นี่ โอ้ยังชุ่มๆอยู่พี่น้อง โอ้เนาะ ขอท่าขอท่า นี่น้องๆเพิ่นก็ใส่อยู่พี่น้องเอ้ย มีแต่มาเด็ก ร้อนมาแล้วปูนน่ะเนาะ มันติดส่งติดเชื้อบ่แล้วหั่น ติดส่งติดเชื้อบ่แล้วหั่นเนาะ เออ น้องติ๊กน้องตุ๊ก อ่ามาแล้วบ่เข้ามานี่ฮะ มาเลยติเออ ยันว่าเนาะพ่อพี่น้อง เอ้ยเนาะมีหยังกินซะน้องมื้อนี้ บ่มีบ่เออ นั่นแหละว่าตาเพิ่นก็มานำเนาะผู้เออ อยู่ข้างนอกพี่น้องเอ้ย อ๋อนี่นั่นแหละก็ดีใจนำเด้อน้องเด้อเนาะดีใจนำอ่าอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง จะเบิ่งรู้เนาะเดี๋ยวสิออกมาข้างนอกให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ สวนมันพี่น้องเอ้ยเนาะพุ่น สวนใหญ่ <coughs> งามเนาะมันเพิ่นก็ได้เริ่มแล้วพี่น้องมีไก่เนาะโอ้อยู่นอกหมู่นี่คักได้พี่น้องเอ้ย อ่าเอา อันนี้แหละ ก็ถือว่าโอ้ ดีใจนำเพิ่นเนาะ อืม เบิ่งเบิ่ง <laughs> ท่วงเด้เนาะ โอ้ตะปูเด้พี่น้องเอ้ย อุ้ยตะปูสั้นแท้นี่เนาะ เข้าท่าเข้าท่า <coughs> ออกมา ไหนเหรอ โอ้ยเนาะ ผมเมื่อใกล้พอด้วยเด้เนาะ เบิ่งนะน้องก็มาย่านน้องๆเพิ่นอยู่ข้างนอกมันมีไม้คือไม้มีแต่เหล็กตะปูครับ
โดย
สี่ตัวจะยะอยู่แถวย่านแบบว่า
ส่วนหลายเพิ่นไม่ลงแล้วมีกระดิ่งอยู่
โอ้ใครอยู่ใครอยู่ เล็กน้อยหลายซ้ำซะดอก อืม <sighs> ครับ
ไปผลิตน้ำอ้ายไป
บรรยากาศเพิ่น
มีหมู่ใหม่
<coughs> เชฟนี่มาแต่ทางใดหมู่เล็กน้อย
ลูกทาง
ลูกช้างพร้อมแม่นบ่เออ
โอ้
อืม
ไม่หอยไล่
<laughs> เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งเนาะเอาถ่ายบรรยากาศให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อน ใกล้แล้วเนาะน้องใดเนาะใกล้แล้วใกล้แล้ว <laughs> โอ้ อันนี้จะเป็นทางหน้าบ้านพี่น้องคุณ เรื่องก่อนี่ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะอืม
ตั้งแต่ฉาบกับใส่ทวนนี่แหละ
อัดทวนเนาะอัดอัดทวน สาบทั้งนอกทั้งในเนาะน้องเนาะอืมเอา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 ใจเย็นใจเย็น ก็ดีใจน้ำแหละอันนี้ก็ได้ เฮ้ยคุณ เลิกงานจักโมงใช่ทางช่างเพิ่น
ก็ตามเพิ่นเฮ็ดแล้วมื้อนี้ก็น่าสิแล้วมื้อนี้คือสิเลิก
อ๋อนี่คือสิ
เพราะว่าถ้าปะมันก็บ่ได้ถ้ามันแห้งอะนะ
อ๋อ
ต้องเฮ็ดมันแล้วเลย
เฮาได้เอาขึ้นแล้วเนาะเฮาได้ขึ้นปูนแล้วพี่น้องมีแต่ว่า เอ่อ เฮ็ดให้แล้วแล้วก็พักผ่อนก่อนเนาะเออเรื่องน้ำนี่บ่รั่วเนาะบ่รั่วแน่นอนแม่นบ่ <laughs> โอ้ยเนาะนั่นแหละไปเอาอยู่น้อง
อยู่น้องน้องอ้อมนี่แหละ
อืม อืมคันสิยุ่มนี่บ่ไหวเนาะยุ่มนี่เนาะ
บ่ไหว
คือว่าแหละพี่น้องมันไกลเนาะแม่นบ่
เลย
ลักไฟนี่คำว่าเขาเจ้าเอามานี่เอามานี่ได้น้อง <coughs> แบบว่าไฟฟ้าเขาเอามานี่อันนี้ใกล้อยู่บ่
ใกล้อยู่
บ่
โดยถ้าว่าอันนั้น
อืม
มันบ่มีสายไฟนะถ้านั้นนำพ่อก็บ่ไกลปานใด
โอ้เอาน้ำพอแม่นบ่
โดยถ้า
เราต้องต่อน้ำพอเนาะ
โดย
อืมพอได้แก้ไข แต่ว่า <coughs> โอ้ย นั่นแหละมีแต่ว่าถ้าว่ามีเงินซื้ออันน่ะสายไฟเนาะ มีเงินซื้อสายไฟก็คือสิต่อมาเนาะ โอ้ไล่บ่หลักหนึ่งบ่ หลักกว่าพุ่นเด้เนาะ ประมาณหลักกว่านี่แหละพี่น้องบ่
โอ้บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่บ่ฮอดบ่
โดยบ่ฮอด
อืม นั่นแหละนั่นแหละ
ฮอดบ่
ฮอดบ่ เนาะประมาณหลักหนึ่งพี่น้อง
บ่เอาเที่ยวซุมื้อคือใกล้
คือใกล้อยู่ติ
เพราะว่าเราลัดลงมานี่ก็บ่ได้ไกลนะ
อืม เพราะว่าเราต่อน้ำพ่อกับแม่เราก็ได้เนาะอืมคำต่อทาง พุ่นคือสิแพงเด้เนาะค่าไฟนี่ อืม เอาเอาใกล้เป็นจริงแล้วเนาะความฝันเนาะความฝันอยากได้เฮือนงามก็ได้เด้พี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเนาะอันนี้ก็ได้ ช่วยคักช่วยแน่นี่พี่น้องจนว่า จากกระต๊อบตัวนั้นเนาะ คือทางครอบครัวของอันน่ะน้องไลเพิ่นก็ ผ่านมานี่ก็หลายเรื่องพอสมควรเนาะอ่าเพื่อสิมาจุดนี้ได้พี่น้องเอ้ย เพื่อสิมาพ้อ เพื่อสิมาเจอเนาะอืม เอาเอาน้องเอาเป็นกำลังใจให้เด้อน้องเด้อเนาะเอาน้องเอาสบายดีสบายดีเนาะโอเค <laughs> นี่แหละพี่น้อง ก็ ถ้าหากว่ามีหยังเนาะอ่าผิดพลาดประการใดทางบ่จิตเองก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายหลายเด้อเนาะพ่อพี่น้องก็มาอัปเดตพี่น้องเอ้ยอ่าพูดมาแต่ ป่ามันป่าอ้อยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็ เอ่อพอดีแบบทางเดียวกันเนาะ ก็เลยแวะมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่แหละพาเด้อ ก็ดีมุกดีใจเนาะอ่าที่ว่าทางอ่าน้องๆเพิ่นพี่น้องเนาะอ่าได้เฮือนจบเพิ่นงามก็ก่อนอื่นเนาะพ่อพี่น้องกราบขอบคุญขอบคุณเนาะอ่าทางผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องที่ว่าช่วยเหลือเนาะ อ่าฝากเงินฝากคำมาให้ทางอ่าทีมงานเนาะอ่าเป็นสะพานบุญให้นี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะพ่อพี่น้อง โอ้ยเนาะอ่าดีมุกดีใจหลายหลายพี่น้องเอ้ยไปจิตเองก็ได้ ก็มีแต่ว่าขอให้ทุกคนพร้อมเนาะอ่าที่ว่าเป็นกำลังใจให้กับบรรดาน้องแต่เพิ่น อ่าจังใดก็ นี่แหละ อ่า สวนมันพี่น้องเอ้ยงามงามเนาะพุ่นพุ่น อ่าปีหน้าเนาะอ่าเป็นเฒ่าแก่สวนมันพี่น้องอ่าบัดแล้วก็มีอยู่มีกินแล้วย้อนหยังเนาะย้อนผู้ใหญ่เพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าที่ว่าชดช่วยเนาะ ชดช่วยอ่าทางครอบครัวของน้องเพิ่น แล้วก็ทั้งอ่าเสาน้ำแน่พี่น้องเอ้ย เรื่องเสาเนาะ อ่าเสานี่ก็เดือน้ำแน่พี่น้องเอา มันเดือก็ดีพี่น้องเอ้ยพอได้เฮ็ดอันอื่นนำแน่เนาะเราต้องมีได้เฮ็ดอยู่แล้วพี่น้องเรื่องบกนำอีกแน่บัดนี้เนาะ ซ้ำสิเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ก็ หลายเนาะอืมทั้ง อ่า <coughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยขอโทษเด้อ น้ำนี่น้ำแน่พี่น้องเอ้ยพุ่นเนาะ อืม ก็ดีใจนำพี่น้องดีใจนำน้องๆที่ว่า งามหลายเนาะอ่าเรื่องมันเรื่องสังเพิ่นก็ได้มีฮอดอันน่ะ ไก่กาเนาะมันก็งามงามพี่น้องเอ้ยพุ่นพุ่นเห็นบ่ ฝนบ่ตกห่ำซื่อเด้พี่น้องเดี๋ยวเลาะให้ทางพ่อแม่พี่น้องเลาะเบิ่งก่อนเนาะอ่าเลาะทางให้พ่อแม่พี่น้อง อ่าฮู้นำกันเนาะนี่ก็ได้อ่านี่เด้พี่น้องอ่ากล้วยเนาะกล้วยที่ว่าเอามามื้อหน้าเนาะ ทางน้องเพิ่นก็เอามาปลูกเนาะ อ่าตัวที่ว่ากุกแท้ๆมันก็บ่ได้ขึ้นเนาะพี่น้องมีแต่ลูกของมันเด้นี่เด้ <laughs> งามงามแล้วพี่น้องงามแล้วเนาะ เอ้ยเอาเอาดีใจดีใจน้ำ <laughs> ข้อไก่ของเพิ่นพี่น้องโอ้ยเนาะเอาจังไดก็เป็นกำลังใจให้เนาะอ่า น้องแตกับน้องไล่พี่น้องเอ้ยครอบครัวของน้องเพิ่นเนาะ สู้ๆต่อไปเด้อเนาะพี่น้อง อ่าเลินก็ได้เนาะสวนมันก็มีพี่น้องเอ้ย อ่ามีแต่ว่า เฮ็ดสิ่งนี้แหละ เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเนาะ อ่าเรื่องเพื่อนชาติของเพิ่นนี่เด้เนาะมามา ถ่ายให้ครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกก่อน อ่าคักได้พี่น้อง งามเนาะ อ่าโอเคสำหรับพ่อพี่น้องขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางบ่จิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ